วันนี้ดอกฟักทองก็บานแล้วนะคะ อันนี้ก็คือดอกตัวผู้นะคะ ทำไมถึงเป็นดอกตัวผู้ ใต้ฐานดอกนะคะ เขาไม่มีผลของฟักทองลูกเล็กๆเนี่ย ก็คือดอกนี้จะเป็นดอกตัวผู้นะคะ ถ้าเป็นดอกตัวเมียเนี่ย บริเวณใต้ฐานเขาก็จะมีผลของฟักทองนะคะ ก็จะเป็นลูกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกตัวผู้นะ เขาบานแล้วนะ อันนี้ก็ดอกตัวผู้นะคะ ต้นนี้ที่ออกดอกเนี่ยก็จะมีแต่ดอกตัวผู้นะ มีแต่ดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลย เนี่ย คงไม่ได้ผสมเกสรตอนนี้นะคะ คงต้องรอให้มีดอกตัวเมียออกมาก่อนนะ เพราะว่าจะมีแต่ดอกตัวผู้อย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ จะต้องมีดอกตัวเมียด้วยนะ พี่อ้อก็ไปอ่านใน Google นะคะ ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันที่ยาวกว่ากลางคืนเนี่ย ส่วนใหญ่ดอกฟักทองเนี่ยก็จะเป็นดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะคะ วิธีแก้ไขก็คือว่าเราจะต้องเด็ดยอดเขานะ เพื่อที่ให้เขาออกดอกใหม่นะคะ ให้มันมีดอกตัวเมียบ้างนะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะเด็ดยอดนะคะ เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ผสมเกสรเขาเลยนะ มีแต่ดอกตัวผู้แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องเด็ดยอดออก เด็ดยอดไปผัดแล้วล่ะ ก็ต้องรอลุ้นอีกต่อไปนะคะว่าหลังจากที่เราเด็ดยอดแล้วเนี่ย จะได้ดอกตัวเมียบ้างหรือเปล่านะคะ คือเราจะต้องมีทั้งดอกตัวเมียและดอกตัวผู้นะ ถึงจะผสมเกสรกันได้นะคะ ถ้าดอกตัวผู้อย่างเดียวนี่ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ก็ไม่รู้จะไปผสมกับใครนะ <laughs> แล้วก็บานอยู่แค่ดอกเดียวนะคะ นอกนั้นก็ยังตุมๆอยู่นะ ก็จะเป็นดอกตัวผู้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าใต้ฐานดอกเนี่ยเขาจะไม่มีผลของฟักทองเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกตัวผู้นะ ก็ <laughs> รอลุ้นอีกต่อไปนะคะ ก็จะเด็ดยอดเขาแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะออกดอกเป็นดอกตัวเมียบ้างหรือเปล่านะคะ คือเราต้องการทั้งตัวผู้และตัวเมียเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ลุ้นต่อไปนะ